ครับวันนี้นะครับชาวบ้านหนองเวงนะครับแห่พระประธาน มาประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านหนองเต็งนะครับทุกคน พระสวยมากครับ เป็นพระประธานพระพุทธรัตนราชมงคลนะครับ แห่มาจากบ้านหนองเวงนะครับ สวยมากครับ มีพระทั้งหมด มีพระทั้งหมดนะครับ หกองค์นะครับ แล้วก็มีพระ ข้างล่างอีกนะครับ พระที่สวยมากครับ ได้กราบไหว้ขอพรนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ คู่ตำบลหนองเต็งนะครับทุกคน ครับ